เครื่องปะกล่องลูกฟูกนะครับหรือพวกลูกฟูกประกบออฟเซ็ตนะครับ เป็นการพับมือ นะครับ เราจะใส่กระดาษที่ด้านหน้านี้ใส่เป็นตั้งนะครับ เครื่องก็จะเอาแผ่นล่างสุดออกมา มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นช่วงทากาวตรงลิ้นกล่อง นะครับ แล้วก็ออกมาด้านหลัง เราสามารถปรับ speed ช้าเร็วได้ นะครับ แล้วก็สายพานชุดล่างปรับ speed ช้าเร็วได้ด้วยเหมือนกัน เวลากล่องออกมาเนี่ยจะโดนเซ็นเซอร์เพื่อนับจำนวนแล้วก็จะเครื่องก็จะหยุดด้วย นี่นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จับโดนกระดาษก็จะหยุด เราก็จะหยิบงานออกนะครับ แล้วก็พับ แล้วก็สอดกลับเข้าไปข้างหน้า ไปโผล่ข้างหน้านะครับ อันนี้จะเป็นตัวนับหยุดแต่ชั้นบนนะครับชั้นล่างไม่ได้หยุด จะเป็นตัวนับจำนวนด้วย ตอนนี้มันมี กาวสองฝั่งเลยก็สามารถทำได้สองฝั่งพร้อมกันถ้าเป็นกล่องเล็ก ดาบออกมาแล้วครับ ใส่กระดาษที่ด้านหน้านี้ นะครับ ปรับระยะตามขนาดถ้าเป็นกล่องใหญ่กระดาษลูกฟูกเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวนี้ขึ้นได้หรือเอาถอดออกได้ นะครับถอดออกด้านข้างนี้เลยก็ได้ นี่นะครับถอดน็อต แล้วก็ตัวนี้ เราสามารถเลื่อนออกมาครับถ้ากล่องมีความสูงกล่องเยอะก็เลื่อนออกมาด้านหลังได้เยอะนะครับ จากสยามไดคัทนะครับสนใจติดต่อได้นะครับเครื่องจักรงานกล่องกระดาษ ออฟเซ็ตแล้วก็กล่องกระดาษลูกฟูกนะครับ